หน่อยได้ไหม ส่วนตอนนี้กำลังทำ ซิงเกิลที่สามอยู่นะคะ ซึ่งก็ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ เพราะว่า ค่อนข้างยุ่งมากๆ แต่ก็อยากให้ทุกคนได้ฟังกันเร็วๆนี้ มีคอนเซปต์มีอะไรครบทุกอย่างแล้วนะคะ เพลงนี้บางเป็นคนขึ้นคอนเซปต์เองด้วยว่าอยากให้เพลงนี้เกี่ยวกับอะไร เพราะฉะนั้น อยากให้รอฟังนะคะ ขออ่านคอมเมนต์แป๊บหนึ่ง มีคนบอกว่าฟังซ้ำจนจะมีเชื้อสายจีนแล้ว จริงปะคะเนี่ย cover เพลงอย่าเอาเวลาของฉันไปให้ใครเหรอคะ โอ้ยเพลงนี้เจ้าของเพลงเขาร้องไว้ดีมากๆเลยค่ะ ไม่กล้า cover ไหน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 ลองคอมเมนต์มาหน่อยว่าเป็นตอนนี้อยากฟังเพลงอะไร ไปไหนเนาะคุณแม่หนูไปทำงานค่ะ คุณแม่เห็นตารางงานหนูไหมหนูกำลังจะไปทำงานนะคะ คุณแม่ วันนี้หนูร้องเพลงนะคะ ทุกวันที่ได้ร้องเพลงคือวันที่ตื่นมาแล้วมีความสุขมากๆเลยค่ะ ทุกคนอย่างเช่นวันนี้นะคะกำลังจะไป sound check ด้วยแล้วก็ร้องตอนเย็นๆคืนนี้ค่ะ ไม่ใช่เวลาของเราของนนทนนท์หรอคะเอ๊ะเพลงนี้ เคยฟังไหมนะ ที่สำคัญวันนี้มีให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะ ตื่นเต้นอะไม่รู้จะพูดอะไรอีกได้อีกแล้วนะคะ พี่ปังได้เล่นละครไหมคะ ทุกคนตอนนี้ปังมีซีรีส์ที่กำลังถ่ายทำอยู่นะคะ ได้ลง teaser ไปแล้วด้วยที่ชื่อเรื่อง Love Lesson โอ วัน โอ นะคะ แบบฝึกรักไม่รู้ล้ม ซึ่ง มันเป็นซีรีส์ที่จะ on air ทางช่องวันด้วย แล้วก็จะมีเวอร์ชันแบบ uncut ที่จะ on air ในเอ่อช่อง ไม่ใช่ช่องแอปพลิเคชัน
วันดี
วันดี นะคะทุกคน อันนี้อยากให้ดูมากจริงๆ เป็น เป็น ก็เรียกว่าเป็นทั้งซีรีส์แล้วก็ละครผลงานละครที่จะได้ดูกันเร็วๆนี้ แล้วก็น่าจะเป็น เรื่องเดียวของปีนี้ด้วย อืม ต้องไปดูนะคะ ต้องตามดูให้ได้นะคะ แต่คนดู แต่คนดู teaser แล้วคนดูชอบเยอะมาก ก็ แอบหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ตอนที่มัน on น่าจะได้ดูช่วงประมาณ มิถุนาค่ะ ปิ้ง ปิ้งอุ้ยทำไมมันมีลูกโป่งเลยอะ ใช่ไหมล่ะ teaser มันเลิศมาก
นี่ตรงนี้มันคือคนพิมพ์คำถามเข้ามา
อ๋อเหรอ
ใช่อะ
บวกเก้าเนี่ยเหรอ
เออ ใช่ปะวะ
ไม่นี่ request to join
อ๋อไม่ใช่แล้วมันมีอันหนึ่งที่เป็นคำถาม
อ๋อ นี่ไง โอเค เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ เพราะว่าใกล้ถึงแล้วด้วยวันนี้ ฝากติดตามนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูว่าวันนี้ไปร้องเพลงอะไรบ้าง อ๋อ ถ้าชูสองนิ้วจะมีลูกโป่งครึ่งหนึ่งสองสาม เอ้ย <laughs> จริงด้วยอ่ะ เฮ้ยเพิ่งรู้อ่ะ สวยจังมีแฟนยัง ไม่มีหรอกค่ะ น้องปางบันทึกไลฟ์แม่หนูบันทึกไลฟ์ให้ใครดูหนูพูดจาไปเรื่อยไปเปื่อยไม่มีสาระเลยแม่ จิ้มแก้มก็ขึ้นนะคะหนึ่งสองสาม ไหนอะ หลอกปะเนี่ย <laughs> ไม่เห็นขึ้นเลย หลอกใช่ปะ <laughs> เป็นคนเชื่อคนง่ายนะคะอย่าหลอกนะคะ เสียใจเลยนะ mini heart หรออะ mini heart ก็ไม่ขึ้นก็คือสองนิ้วเท่านั้น โอเคทุกคน ใครขับรถให้ล่ะคะนี่น้องแป้งค่ะ วันนี้คนขับรถลาหยุดนะคะ ไม่มีคนขับรถทั้งวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เลยค่ะ อย่าลืมนะทุกคนไปดู cover ด้วย เป็นกำลังใจในการทำ cover ต่อๆไปให้บางด้วยนะคะ ทำหัวใจขึ้นจริงๆนะลูกอ่ะ ติ้ง แล้วจะทำไงอ่ะมิวมิวแค่เอา ขึ้นหัวใจด้วย โอเคแล้ว น่ารักอ่ะ น่ารักปะ โอเคแวะมาเล่นด้วยแค่นี้แหละทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้ว แล้วพรุ่งนี้ทุกคนไปไหนกันเหรอคะ วันพุธนะคะ ไปไหนกันเหรอคะ <laughs> คือคนดูพันกว่าคนแล้ว แต่ว่าพันกว่าคนนี้ไม่ได้สาระอะไรจากการไลฟ์ครั้งนี้ของปางเลยนะคะ อยากทาปากนิดนึงอะรู้สึกปากซีด หาก่อนหาเจอเปล่าไม่รู้ ทาปากโชว์ไปเลย นี่ โอ้ดีขึ้นเยอะ เห็นหน้าหนูแม่เหมือนได้กินเอ็มร้อยแม่ กินเยอะเกินใจเต้นนะแม่นะ Tomorrow it's Valentine's คุณปางจะไปไหน นอนอยู่บ้านไงคะ I will be home. แม่หนูเซฟแล้วคนมาเห็นหนูพูดอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยอย่างเงี้ยหนูไม่เอาอ่ะ ช่วงนี้อินรูปฟิล์มไหมคะ ที่จริงชอบรูปฟิล์มอยู่แล้วนะคะ ชอบมากๆ แต่ที่ผ่านมาอาจจะถ่ายเป็นแบบกล้องปอกแปกอะไรอย่างเงี้ยไง เพราะว่ามันถ่ายง่ายดี แล้วก็หมายถึงว่าแบบสามารถยื่นให้ใครถ่ายให้เราก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เขาขายดอกไม้กันแล้ว
เออ วันนี้ต้องมีคนขายดอกไม้เยอะมากๆแน่ๆ
นี่ไงคนเนี่ย
แล้วทุกคนว่างกันถึงกี่โมงเนี่ย จะนั่งดูปางพูดไปเรื่อยๆหรอคะ
นี่เพิ่งเที่ยงสิบห้า
<laughs> เตรียมตอบคำถามวันนี้ยังคะ คิดว่าวันนี้ปางจะโดนถามเรื่องอะไรอะคะ ไม่มีอะไรจะให้พูดแล้วอะค่ะ <laughs> เอาไหนมีเพลงอะไรอีกเร็ว เพลงอะไรน่า cover อีกมา ว่ามา ว่ามา เมื่อไหร่จะลงรูปคู่เราเห็นนะที่คอนเห็นอะไรคะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ <laughs> ถ้าไม่มีฉันของมิตรเฉลิมศรีเหรอคะ ไม่เปลี่ยนเลย อ๋อ ของเฟลโลเฟลโลใช่ไหมคะ ซ่อนไม่หาของพี่เจฟ ชอบเจฟซาเตอร์มาก มีใครไปดูคอนเสิร์ตเจฟไหมคะ <laughs> จะบอกว่ารักเธอ จะบอกว่าหลงเธอ รู้สึกข้างในใจและปล่อยมันออกไปให้เธอฟัง ว่ารักเธอ จะบอกว่าคิดถึงทุกวัน แต่ไม่รู้เป็นอะไรเมื่ออยู่ใกล้เธอเท่าไรพูดได้แค่ รักเธอ ฉันรักเธอ มั้ง ไหนดูก่อนเขาแนะนำเพลงอะไรมาบ้าง ไปแล้วดีกว่า คิดถึงทุกคนนะคะ ไว้มีโอกาสได้เจอกันนะคะ ช่วงนี้มีแต่งานปิดนะ ไปดูไม่ได้เลย อยากให้ทุกคนไปเชียร์เวลาร้องเพลงมากๆเลยค่ะ บายบาย ฝันไปหรือเปล่า นี่ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ใช่เธอหรือเปล่า นี่เธอจริงหรือเปล่า ฉันฝันไปหรือเปล่าเธอ บ๊ายบายค่ะ